สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเล่มที่ 18 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
วันต่อมาหลังจากงานเลี้ยงปาร์ตี้ การประชุมได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากช่วงพักกลางวัน ผู้เข้าร่วมได้แก่ อันดับแรกคือราชาและราชินีของประเทศที่สนับสนุนโครงการ4ประเทศ ริเมโล กาเซล ยอม กับมิลลัน และกษัตริย์ดำ รวมเป็น5คน สำหรับบุคคลเหล่านี้ มีการสร้างความสมานฉันท์ทางความคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในครั้งนี้จึงเข้าร่วมเพื่อให้ความยินยอมเท่านั้น ต่อมาคือโยไมคุงที่พวกริมโลทั้ง4คน ยกเว้นมิลลันเสนอชื่อเป็นตัวแทน และฮินาตะที่เป็นตัวแทนของศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิม ประธานสภาจาก Council of West หรืออีกชื่อหนึ่ง สภานานาประเทศฝั่งตะวันตกก็มารวมด้วย เขาไม่ชื่อว่าเลเตอร์งั้นเหรอ ยังคงไว้หนวดสีขาวรกรุงรังเช่นเคย ที่เหลือก็มีเหล่าสมาชิกสภาของแต่ละประเทศที่ได้รับเรียกเฟ้นมาแล้วทั้งหมดประมาณ 30 คน รวมตัวกันอยู่ในห้องประชุม เบลยาก็เข้าร่วมในฐานะเสมียน จากนั้น ชิเอ็นก็ออกไปข้างหน้าในฐานะผู้ดำเนินการ ทุกท่านขอขอบคุณจากใจจริง ที่สละเวลามารวมตัวกันที่นี่ในวันนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นจะอธิบายเกี่ยวกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ชิเอ็นเริ่มอธิบายหลังจากที่พูดเช่นนั้น จุดประสงค์ของการประชุมในวันนี้ คือเนื้อหาที่โยไมคุงอยากจะถามเมื่อวาน เป้าหมายคือตัวตนของศัตรูที่ชัดเจน คาดคะเนผลกระทบของความเสียหายจากสงคราม และตรวจสอบว่าควรจะรับมือกับเรื่องนั้นอย่างไร การที่มีการคัดเลือกผู้เข้าร่วมนั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้ความหวาดกลัวได้กลายเป็นสภาวะตื่นตระหนก เพราะถึงจะร้องไห้หรือคร่ำครวญ ความเป็นจริงก็จะไม่เปลี่ยนแปลง จึงจำเป็นจะต้องเอาใจใส่กับการกระทำที่เหมาะสมเท่าที่จะทำได้ เพื่อการนั้น คนที่เป็นผู้ชี้นำจะตื่นตระหนกไม่ได้ ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่กลับเป็นเรื่องที่ยากอยู่พอสมควร จึงต้องมีการอธิบายเช่นนี้ก่อน เนื่องจากริมโลอธิบายเรื่องเดิมๆมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว จึงขอขอบคุณโยใหม่ที่จัดเตรียมที่แห่งนี้เอาไว้ ชิเอ็นได้อธิบายเสร็จสิ้น จึงได้มีตัวแทนกล่าวขึ้นมาว่า กล่าวคือ แม้ว่าท่านจอมมารริมุรุจะชนะสงครามกับจักรวรรดิแล้ว แต่กลับมีมิคาเอลที่เป็นศัตรูใหม่ปรากฏตัวขึ้นมางั้นเหรอครับ พอประธานสภาเลเตอร์พึมพำ ก็ตามมาด้วยบรรดาสมาชิกสภาจากประเทศต่างๆ คนแรกได้กล่าวว่า แถมมิคาเอลคนนั้นยังเป็นผู้นำเองเจลอีกด้วยงั้นเหรอ ต่อมาคนที่สองก็กล่าวว่า มหาสงครามอสุรสวรรค์สินะ ไม่นึกเลยว่าภัยพิบัติในรอบ 500 ปี จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ฉันมีชีวิตอยู่ เมื่อได้ยินถ้อยคำเช่นนั้น ริมุรุก็ตัดสินใจที่จะพูดเสริมเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด ริมุรุได้ยกมือขึ้นแล้วแสดงความคิดเห็นออกมา อย่างที่อธิบายไปเมื่อครู่นี้ เป้าหมายของศัตรูคือการฟื้นคืนชีพของเวลดานาวาครับ ส่วนวิธีการก็ได้แต่คาดเดา จึงยังไม่เป็นที่แน่ชัด และประเด็นที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ได้กำหนดช่วงเวลาที่แน่นอนครับ ถึงจะคิดว่าอาจจะเป็นช่วงเร็วๆนี้ แต่มิคาเอลเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุยืนยาว จึงไม่สามารถปฏิเสธความเป็นไปได้ ที่จะเป็นพรุ่งนี้หรือว่าหลายปี หรือว่าอีกหลายสิบปีนะครับ เรื่องที่ยุ่งยากที่สุดคือเรื่องนี้ นั่นคือเรื่องที่ช่วงเวลาที่ไม่ถูกกำหนดเอาไว้แน่นอน เอาเป็นว่าหากมีความเคลื่อนไหวอะไร ก็น่าจะได้รายงานจากของดีโน่ทุกเช้า ส่วนความแม่นยำของข้อมูล ก็เข้าสู่ขั้นตอนการสอบถามโอเปร่าผ่านช่องทางของมิลิม ในขณะนี้มิคาเอลไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย ถึงจะดูเหมือนเป็นลางไม่ดี แต่ก็ต้องปล่อยผ่านไป เพราะทางนี้ไม่สามารถลงมือทำอะไรก่อนได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ การเฝ้าระวังศัตรูที่ไม่รู้ว่าจะโจมตีเข้ามาตอนไหน ต่อไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่หน้าที่การงานในชีวิตประจำวัน ก็จำเป็นที่ต้องดำเนินต่อไป ญี่ปุ่นก็เป็นเช่นนั้น แม้ว่าจะมีอัตราการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ตามแนวร่องลึกของก้นมหาสมุทรในรอบ 10 ปี เป็น 60% ในรอบ 30 ปี มีมาถึง 90% ก็ใช้ชีวิตในแต่ละวัน โดยปล่อยเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนั่นเอง ผู้ริมุรุทำได้แค่เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อไม่ให้ลำบากหลังจากที่มีอะไรเกิดขึ้น และยิ่งไปกว่านั้น คือมีวิธีคิดว่าควรให้ความสำคัญกับทุกๆวัน ที่จริงแล้วภูเขาไฟน่ากลัวยิ่งกว่าแผ่นดินไหวซะอีก เพราะนั่นคือภัยพิบัติธรรมชาติที่ไม่สามารถรับมือได้นี่นา หากเกิดการปะทุที่แอ่ง หุบปากปล่องขนาดใหญ่ของภูเขาอาโซจะนำมาซึ่งความเสียหายร้ายแรง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า supervolcano ดูเหมือนว่าในญี่ปุ่นจะไม่มีที่ให้หนีเลย ส่วนหนึ่งของฮอกไกโดอาจจะปลอดภัย แต่ญี่ปุ่นต้องล่มสลายเป็นแน่แท้ นี่คือเรื่องสมมุตินะ ต่อให้มีการคาดคะเนเรื่องนี้แล้ว มีประกาศจากทางรัฐบาลว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนภายใน1 ปีก็เถอะ จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าก็ยังนึกสงสัย ถึงจะเชื่อจนอยากจะหนี ก็ไม่มีที่ให้หนีไป คงไม่มีประเทศใดที่รับประชาชนชาวญี่ปุ่นทุกคนเข้าไปได้ ส่วนจะหนีไปยังประเทศต่างๆ ทีละเล็กทีละน้อยได้ไหมนั้น ก็น่าสงสัยเช่นกัน แน่นอนว่า ถ้าหากการคาดคะเนนี้มีความถูกต้องในระดับ 100% จริงๆ รัฐบาล จะจัดการเท่าที่ทำได้ แต่ถ้ารูปแบบการเมือง การปกครองต่างกันก็คงจะรับเข้าไปไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วคงกลายเป็นว่าแต่ละบุคคลจะต้องพึ่งพาเส้นสายของตนเอง มีแค่คนที่หาทางหนีออกไปได้เท่านั้นที่จะหนีรอด ริมุรุเองก็รู้สึกว่าในบางส่วนของจิตใจก็มีความคิดแบบว่าถ้าจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ก็ปล่อยให้เรื่องของตอนนั้นมันเกิดขึ้นละนะ เพราะแทนที่จะกังวลมากเกินไป จนใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวทุกวัน การใช้ชีวิตในแต่ละวันให้สนุกต่างหากถึงจะมีความสุข ปลายทางที่หนีไป ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไป เพราะภัยพิบัติธรรมชาติ คือสิ่งที่คิดไปก็ไร้ความหมายถึงได้เป็นภัยธรรมชาติยังไงล่ะ มีถ้อยคำที่ว่า ถ้าทำเต็มความสามารถและรอบัญชาจากสวรรค์หมายความว่าการพยายามทำสิ่งที่ตนเองทำได้ในตอนนี้อย่างเต็มที่จะทำให้มีชีวิตอยู่ได้สมกับเป็นมนุษย์นั่นเอง ในขณะที่ริมุรุกำลังคิดแบบนั้น เขาก็ได้กล่าวออกมาว่า ด้วยเหตุนี้เลยเตรียมการเอาไว้เผื่อว่ามิคาเอลจะโจมตีเข้ามาตอนไหนก็ไม่เป็นไร เลยอยากให้แต่ละคนรักษาความเป็นอยู่ในแต่ละวันเอาไว้ เพราะฉะนั้นเลยอยากให้คน ที่รู้ข้อเท็จจริงนี้ มีแต่ระดับผู้ชี้นำเท่านั้น เราคาดหวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือกับเรา เพื่อให้เป็นไปตามนั้นด้วย ริมุรุสรุปความคิดเห็น พอได้ฟังริมุรุพูดแล้ว ทุกคนก็นิ่งเงียบ บางคนก็โอดครวญอย่างหนัก หลังจากเวลาผ่านไปหลายสิบวินาที โดยไม่มีใครพูดอะไรออกมา ฮินาตะก็พังทลายความเงียบนั้นลง ศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิม สัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้าน ถ้าจากความคิดเห็นของฮินาตะ ประธานสภา เลเตอร์เองก็ได้พูดต่อ อย่างนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วครับ แผนพัฒนาที่ได้รับการดำเนินการอย่างเร่งด่วน ในประเทศฝั่งตะวันตกมีขึ้นมาเพื่อการเตรียมการสินะครับ ชิเอ็นได้พยักหน้าให้กับคำถามนั้น เป็นอย่างที่ว่าเลยครับ ทั้งหมดเป็นไปตามความตั้งใจของท่านริมุรุครับ ริมุรุให้ดำเนินการสร้างปูพรมรางรถไฟเอาไว้ เพื่อให้รถไฟมนตาสามารถแล่นได้ พร้อมกับการก่อสร้างอาคารสถานี และถือโอกาสขยายพื้นที่นั้น ให้จัดเตรียมสถานที่หลบภัย ที่พลเมืองในละแวกใกล้เคียงสามารถใช้งานได้ ในเวลาปกติก็จะใช้เปลี่ยนโรงยิม หอประชุม และนำไปใช้ในหลายๆวัตถุประสงค์ ริมุรุตั้งใจจะถือโอกาสที่พวกเขามารวมตัวกันในวันนี้ ขอร้องให้พวกเขาจัดการฝึกซ้อมอพยพ ให้กับพลเมืองในพื้นที่ โดยใช้สถานที่นั้น ทว่าประธานสภาเลเตอร์กลับแสดงความคิดเห็นก่อนที่ริมุรุจะได้เอ่ยเรื่องนั้นซะอีก สิ่งที่จำเป็นคือการเตรียมการล่วงหน้า เรื่องนี้ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วครับ เข้าใจแล้ว ถึงตัวผมเองจะไม่มีอำนาจในการแทรกแซงนโยบายของแต่ละประเทศ แต่สามารถเสนอแนะแผนการฝึกซ้อมอพยพได้ครับ ได้โปรดให้ผมได้แสดงความร่วมมือด้วยครับ เมื่อได้ยินแบบนั้น อีกคนก็กล่าวว่า ตามนั้น ถึงผมจะเป็นเพียงสมาชิกหนึ่งคนในสภา แต่พอกลับประเทศแล้วก็เป็นมาคิดเลยนะครับ ผมจะนำไปเสนอต่อราชา เพื่อให้ประชาชนทำการฝึกซ้อมครับ ถัดมาอีกคนก็กล่าวว่า เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้วทีเดียว ผมเองก็จะให้ความร่วมมือด้วย บรรดาสมาชิกสภาต่างก็เห็นด้วย เรื่องราวง่ายดายกว่าที่คิดแฮะ เอาเถอะ คงเป็นเพราะว่าไม่มีคนโง่เขลาที่เอาแต่บ่นอยู่ในนี้ สมกับเป็นบุคลากรที่ได้รับการเลือกเฟ้นมาแล้ว จะว่าไปแล้วโยไมเคยบอกเอาไว้ว่า เพื่อให้มันเป็นเช่นนั้น เลยจัดการหารือด้วยกลุ่มคนเล็กๆ เพราะเมื่อเป็นการตัดสินใจที่สำคัญเช่นนี้ ถ้าเป็นคนกลุ่มใหญ่จะตกลงกันไม่ได้ เลยทำไปในทิศทางที่ว่าต้องโน้มน้าวให้คนกลุ่มเล็กๆที่มีอำนาจก่อน แล้วค่อยให้พวกเขาโน้มน้าวสมาชิกสภาที่เหลือเป็นรายบุคคลไป แผนการดังกล่าวเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าการลงมติในสภาจะเป็นอย่างไรสำหรับประเด็นดังกล่าว ในขณะที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้น ได้มีคนกล่าวว่า โฮโฮโฮ ดูเหมือนฝ่าบาทริมุรุจะกังวลในการตัดสินใจของสภานะครับ แต่ขอให้สบายใจได้เลย เพราะไม่มีใครสามารถขัดขืนท่านเททราซาได้หรอกนะครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นอีกคนก็กล่าวว่า ฮ่าฮ่าอย่างที่ว่าแหละครับ ชีวิตของตนเองสำคัญกว่าเศษ ถ้าเป็นวาระที่เกี่ยวพันถึงความเป็นความตายของประเทศแม่ ก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าเป็นเรื่องระดับที่จะให้มีการฝึกซ้อมนำทางอพยพประชาชน หรือไม่นั้น ก็ต้องปฏิบัติตามท่านเททราซาแบบชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้เลยล่ะครับ ถัดมาอีกคนก็กล่าวว่า ถูกต้อง มันไม่ใช่วาระที่อยากจะยืนการความเห็นจนถึงขั้นต่อสู้กันนะครับ ถัดมาอีกคนก็กล่าวว่า เนื่องจากเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อพวกเรา คิดว่าผ่านได้โดยมีมติเป็นเอกฉันท์เลยล่ะครับ การตอบสนองของเหล่าสมาชิกสภา ต่างกับที่ริมุรุและโยมาคิดเอาไว้ รู้สึกเหมือนไม่จำเป็น จะต้องอธิบายล่วงหน้า เพื่อเตรียมความพร้อมอย่างระมัดระวังเลย จากนั้นได้มีคนกล่าวว่า โฮโฮ ดูเหมือนว่าการรับรู้ของผมจะตื้นเขินนะครับ ถึงจะไม่เคยเจอมาก่อนก็เถอะ แต่ท่านที่ชื่อว่าเททราซานั้นเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเลยสินะครับ เบลยาได้กล่าวชื่นชม สายตาของบรรดาสมาชิกสภา ต่างก็มองดูเบลยาอย่างอบอุ่น จะบอกว่าอ่อนโยนหรือว่าดูอิจฉาดีล่ะ และหลังจากนั้นก็ได้มีคนกล่าวอีกว่า ทุกท่านจะประมาทเกินไปหรือเปล่าครับ ข้าน่ะเห็นอย่างนี้ก็เป็นข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของท่านเททราซ่านะครับ เนื่องจากข้ามีหน้าที่ต้องรายงานการหารือในครั้งนี้ จึงขอให้อย่าลืมเรื่องนั้นนะครับ คนที่พูดแทรกเช่นนั้นคือชิเอ็น บรรดาสมาชิกสภาได้ยินดังนั้น ก็แตกตื่นอย่างมาก จากนั้นพวกเขาก็กล่าวว่า เข้าใจผิดแล้วครับ ได้โปรดเชื่อเถอะครับ อีกคนก็กล่าวว่า นั่นไม่ใช่คำพูดที่มีเจตนาหลาย แค่กล่าวชม ความสามารถในการชี้นำของท่านผู้นั้นเท่านั้นเองสำหรับผมความจริงคืออะแฮม ขอให้เกียรติภูมิ มีแต่ท่านเทสทราซา ไม่ว่าคนสุดท้ายอยากจะพูดอะไร แต่ความรู้สึกและความแข็งขันได้ถ่ายทอดออกมาแล้ว เนื่องจากริมุรุไม่คิดว่าเทสทราซาจะเป็นที่หวาดกลัวถึงขนาดนี้ ริมุรุจึงตกใจเช่นกัน ริมุรุก็เลยพูดว่าชิเอ็นหยุดรังแกทุกคนได้แล้ว ริมุรุพูดเช่นนั้นเพื่อตักเตือนชิเอ็นที่กำลังยิ้ม จากนั้นเบลยาดก็ดูเหมือนจะรู้สึกได้ถึงความอันตรายของเทสทราซาเพราะการพูดคุยโต้เถียงกันเพียงแค่นี้เอง เขาได้กล่าวว่า ถึงจะคิดว่าควรพบปะกันสักครั้งแต่ท่านเทตรซาดูท่าจะโยงคงต้องล้มเลิกไปก่อนนะครับ ถ้างั้นจบการหารือของวันนี้เลยไหมครับ เบลยาดได้กล่าวเช่นนั้นเป็นการถอนตัวโดยไม่อยากย่างกายเข้าสู่ทุ่นระเบิดนั่นเอง เนื่องจากความสามารถในการรับรู้อันตรายเช่นนั้น มีจุดที่ควรจะเอาอย่าง ในที่นี้ริมุรุจึงยอมรับความยอดเยี่ยมของเบลยาดอีกครั้ง การหารือได้ปิดฉากลงหนึ่งขั้นตอนแล้วแต่ริมุรุนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องราวที่ควรจะบอกอีกหนึ่งอย่างริมุรุก็เลยกล่าวว่าอะใช่ มีการติดต่อมาจากเทตรซ่าคนนั้นว่ามาซาโยคิที่กลายเป็นจักรพรรดิของจักรวรรดิอยากจะสร้างความสัมพันธ์แบบร่วมมือกับฝั่งตะวันตกนะ และยังแสดงความประสงค์ว่าอยากจะเข้าร่วม Council of West จะว่ายังไงดีล่ะ ริมุรุเขาได้รับรายงานผ่านจิตสื่อสารก่อนที่จะมาถึงที่นี่ ถึงริมุรุจะบอกด้วยความรู้สึกสบายๆแต่กลุ่มคนส่วนใหญ่หยุดความเคลื่อนไหวด้วยอาการอกสั่นเขย่าขวัญ พวกเขาก็เปล่งเสียงหาออกมา พวกเขาได้หันหน้ามาทางริมุรุสายตาจับจ้องอย่างพร้อมเพรียง คนที่ไม่ตกใจมีแค่กาเซล ยอม โยไมและชิเอ็น ซึ่งริมุรุได้อธิบายล่วงหน้าเอาไว้แล้ว เนื่องจากริมุรุยังไม่ได้บอกกับกษัตริย์ดำด้วย เขาจึงตกตะลึงอยู่เช่นเดียวกันกับเบลยาร์ด การที่ริมุรุพึงพอใจเล็กน้อยกับสีหน้าตกใจที่ไม่เคยเห็นนั้น ถือว่าเป็นความลับ แต่ดูเหมือนว่าคำพูดของริมุรุจะกลายเป็นระเบิด ยิ่งกว่าที่คิดเอาไว้ซะอีก แล้วถามริมุรุว่าไม่เคยได้ยินเลยนะครับ และริมุรุก็ตอบว่าพอเพิ่งจะพูดเมื่อกี้นี่เองนะ ริมุรุเขาทำสีหน้าไม่รู้ไม่ชี้ แต่อีกฝ่ายก็ถามว่าราชากาเซลก็รู้อยู่แล้วเลยครับ ได้ปรึกษากันแล้ว แต่ยังไม่ได้ฟังรายละเอียด ยิ่งไปกว่านั้น เพิ่งจะได้ยินครั้งแรกเลยว่า เรื่องนั้นมันไปถึงขั้นนั้นแล้วนะ พอได้ยินคำตอบของกาเซล ริมุรุก็คิดในใจ เอ๊ะ กาเซลรู้อยู่แล้วสินะ ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้น ชิเอลก็ตอบว่า ไม่ใช่ ถึงจะปรึกษากัน โดยหวังให้เป็นเช่นนั้น แต่ยังไม่ได้พูดคุย เรื่องราวที่เป็นรูปธรรม ซึ่งรวมถึงวันเวลาด้วย หลังจากได้รับคำตอบจากชิเอล ริมุรุก็คิดว่าอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ ถึงเวลาจะเหลื่อมล้ำกันเล็กน้อย แต่ก็มีโทรศัพท์มือถืออยู่ ฉันควรบอกเอาไว้ก่อนสักหน่อย เพราะยังไงก็ต้องเจอกันวันนี้ ริมุรุก็เลยตั้งใจว่าจะอธิบายเอาตอนนั้น แต่ประมาณว่าหาจังหวะเหมาะไม่ได้ จึงได้ถือโอกาสประกาศเอาตรงนี้ตอนนี้เลย หลังจากที่ริมุรุคิดแบบนั้น เขาจึงได้หันมองดูคนรอบๆแล้วริมุรุก็พูดว่า ถ้าอย่างนั้นยอมก็ไม่รู้สินะ พอริมุรุถามไปยอมก็ตอบว่าใช่ไม่เคยได้ยินเลยนะ พอได้รับคำตอบริมุรุก็ถามอีกว่าแล้วทำไมถึงไม่ตกใจล่ะ ริมุรุเองก็สงสัยในปฏิกิริยาของยอมและยอมก็บอกว่า เพราะถ้าตกใจกับเรื่องที่ลูกพี่ทำไปซะทุกเรื่องผมก็คงจะหมดแรงแล้วล่ะ เมื่อได้รับคำตอบริมุรุเขารู้สึกเหมือนโดนย้ำอย่างโจ่งแจ้งมากๆเลยมิลลันที่ฟังอยู่ข้างๆยกมือขึ้นกุมศีรษะดูจากการที่เธอไม่พูดอะไรเลยแสดงว่าคงมีความคิดเห็นเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วสายตาที่ทุกคนมองมาก็นิดหน่อยแหถ้าจากมิลลันฮินาตะก็ได้กล่าวว่า เอื้อมแล้วล่ะทำไมนายถึงเอาแต่พูดเรื่องสำคัญได้เหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ทุกทีเลยล่ะ สายตาของฮินาตะที่มองริโมโรมันช่างเจ็บปวดริโมโรก็เลยพูดว่า แม้ว่าจะกล่าวเช่นนั้นก็ตามถึงจะเผลอพูดคำสุภาพออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจแต่เรื่องนี้ตนเองผิดจริงเหรอ เพราะริโมโรเอาแต่ครุ่นคิดเรื่องศึกชี้ชะตากับมิคาเอลอยู่จนเต็มหัวก็เลยคิดอยู่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จักรวรรดิจะเลือกเส้นทางที่ประนีประนอมนี่นาแถมยังมีการสนับสนุนจากประเทศของริโมโรเพื่อให้สามารถก้าวไปพร้อมกันในจุดนี้อีกด้วยเพราะมันย่อมเป็นเช่นนี้ริโมโรจึงไม่นึกเลยว่าทุกคนจะตกใจ พอเห็นว่าริโมโรไม่ได้ใส่ใจฮินาตะก็บอกว่าดูเหมือนจะยังไม่สำนึกสินะ ฮินาตะเองก็จ้องมองมาอีกริโมรุก็เลยพูดว่าเดี๋ยวก่อนสิครับคุณฮินาตะคงรู้อยู่แล้วว่าประเทศของเรากับจักรวรรดิทำสงครามกันใช่ไหมล่ะพวกเราเป็นฝ่ายชนะเพราะงั้นเลยใช้สิทธิ์ของประเทศของผู้ชนะสงคราม โดยหลังจากนี้จะสร้างความสัมพันธ์แบบร่วมมือกันยังไงล่ะ พอเป็นอย่างนั้นก็ต้องประนีประนอมกันกับฝั่งตะวันตกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะสิริโมรุเขาใช้ข้อแก้ตัวเข้าปะทะโดยปล่อยให้อารมณ์พาไปทว่าฮินาตะยังไม่หยุดมองเหยียดก็นั่นสินะถึงข้อแก้ตัวของริโมรุจะไม่ผิดแต่การที่สื่อไปไม่ถึงนั้นก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดโดยสมบูรณ์ วิธีสื่อสารก็มีอยู่ และจะแก้ตัวว่างานยุ่งก็ไม่ได้ล่ะนะ เมื่อคิดได้ดังนั้น กะแล้วเชียวว่าริโมรุเองก็มีข้อผิดพลาดเช่นกัน ริโมรุกำลังจะกล่าวคำขอโทษแต่ในตอนนั้นเบลยาดเองก็กลับพยักหน้าหนักแน่น และช่วยปล่อยเรือกู้ชีพออกมารับเบลยาดได้กล่าวว่าถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลครับคิดว่านี่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของฝ่าบาทริโมโลแต่เป็นความผิดพลาดของพวกเรา ที่ไม่ได้หวังให้เป็นเช่นนั้นมากกว่านะครับ เมื่อริมุรุได้ยินแบบนั้นเขาเองก็กล่าวขอบคุณในใจ เข้าใจด้วยเหรอ เข้าใจที่ผมอยากจะสื่อสินะเบลหยาดคุง สมกับเป็นผู้มีฝีมือ ไม่มีพรรคพวกให้พึ่งพาไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว ฮิราตะกับเบลหยาดเองก็จ้องมองหน้ากัน คนที่ยอมอ่อนข้อให้คือฮิราตะ และเธอเองก็กล่าวว่า โอ้เถอะนั่นสินะ ถ้าคิดสักหน่อยคงจะเข้าใจว่า ถ้าเป็นริมุรุคงจะเคลื่อนไหว โดยตั้งเป้าทำสิ่งที่ดีที่สุดนะ เพียงแต่ ฮิราตะได้หยุดคำพูดเอาไว้และจ้องมองมาที่ริมุรุ ริมุรุเองก็ทวนคำพูดของเธอ เพียงแต่อะไร ริมุรุก็กำลังคิดตาม แต่ฮินาตะก็กล่าวต่อไป พอคิดจากสามัญสำนึก ของผู้อยู่อาศัยในเขตเศรษฐกิจฝั่งตะวันตกแล้ว การที่จักรวรรดิซึ่งเป็นศัตรูคู่แค้นมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีท่าทีแบบนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำใจเชื่อได้สุดๆ มันมีคติมากเกินไป จนนึกไม่ถึงว่าจะมีความเป็นไปได้แบบนี้นะ ฮิราตะดูท่าทางเจ็บใจ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจหรอก เพราะมัน สามารถประมาณว่าประเทศใหญ่ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันมาโดยตลอด จู่ๆก็ยื่นข้อเสนอปรองดองกันขึ้นมานี่นา ก่อนอื่นก็ควรคิดว่ามันน่าสงสัยเอาไว้ก่อน แต่การได้ยินจากปากของริมุรุ ที่เป็นผู้ชนะก็ถือว่าสำคัญ เพราะถ้าแค่สร้างความสัมพันธ์แบบร่วมมือกันก็มีความเสี่ยงน้อย และไม่มีสิ่งใดโง่เขลาไปกว่าการที่มนุษยชาติจะสู้รบกันเองในช่วงเวลาที่สงครามกำลังจะเริ่มต้นขึ้น จากนั้นประธานสภาก็เลยกล่าวว่า ฝ่าบาทริมุรุ มีเรื่องที่อยากจะถามนะครับ เขาได้กล่าวแบบนั้นริมุรุก็บอกว่าอะไรเหรอ ประธานสภาเลเตอร์เป็นผู้ถามริมุรุ ริมุรุจึงได้กระตุ้นให้เขาได้พูดต่อไป หลังจากได้รับอนุญาตจากริมุรุ เลเตอร์ก็เลยกล่าวว่าการเจรจากับจักรวรรดินั้นจัดขึ้นที่ไหนเหรอครับ และอีกคำถามหนึ่งที่เรียกว่าจักรพรรดิว่ามาซาโยคินั้น หรือว่าหมายถึงท่านมาซาโยคิแห่งประกายแสงเหรอครับ ประธานสภาเลเตอร์รู้สึกตื่นเต้นคำถามที่สองทำให้เกิดเสียงดังจอแจยิ่งกว่าคำถามแรก กระทั่งคนอื่นๆก็ดูท่าทางตื่นเต้น ทำให้ริมุรุตระหนักได้ว่าตนเองอธิบายไม่เพียงพอ ริมุรุก็เลยอธิบายไปว่า การหารือจัดขึ้นที่อาณาจักรอินกาเซีย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเข้าร่วมกับการประชุมครั้งต่อไปโดยเร็วที่สุดนานาการรับรู้ของท่านเลเตอร์ไม่ผิดหรอก ผู้กล้ามาซาโยคิซึ่งเป็นเพื่อนของฉันได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิในวันก่อนน่ะ ทันทีที่ริมุรุพูดเช่นนั้น ห้องประชุมก็แซ่ซองปูด้วยเสียงแสดงความยินดี สมแล้ว สมกับเป็นท่านมาซาโยคิ วิเศษไปเลย เท่านี้ก็เลี่ยงสงครามได้แล้ว ถึงจะไม่รู้ทำยังไง ถึงได้กลายเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเป็นท่านมาซาโยคิ อะไรก็เกิดขึ้นได้สินะครับ อย่างที่ว่าแหละ แม้แต่จักรวรรดิที่ชั่วร้ายก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านมาซาโยคิหรอกครับ ในห้องประชุมก็เป็นเช่นนั้นแหละโหวกเหวกกันใหญ่เลย และเลเตอร์ก็บอกว่า ได้รับรายงานว่ามีพิธีราชาภิเษกของจักรพรรดิองค์ใหม่ แต่ไม่นึกเลยว่าจะเป็นท่านมาซาโยคิ กระทั่งประธานสภาเลเตอร์ก็ยังพูดเช่นนั้นด้วยน้ำตาคลอเบ้า แต่ปฏิกิริยานี้มันเป็นเรื่องที่อยู่เหนือความคาดหมายของริมุรุ รู้สึกเหมือนว่าอาจจะทำเรื่องที่ไม่ดีกับมาซาโยคิแล้วแห การที่ผู้กล้าโค่นล้มจักรวรรดิเนี่ย เรื่องราวที่ดูอย่างกับบันเทิงคดี แนวอวกาศจากที่ไหนสักแห่งนั้น ไม่มีทางเกิดขึ้นได้หรอก ถ้าคิดโดยปกติ การที่ปัจจัยบุคคลทำให้ประเทศล่มสลายเนี่ย มันต้องเป็นไปไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว การคิดอย่างสงบว่าเรื่องนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ และเชื่อสนิทใจ แสดงให้เห็นว่าความไว้วางใจที่มีต่อมาซาโยคินั้น เป็นสิ่งที่เกินคาด แต่ว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่มีอะไรที่ริมุรุทำได้แล้ว ริมุรุก็เลยพูดว่า เอาล่ะ เรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นแหละ ฉันเองก็ไม่รู้สถานการณ์โดยละเอียดเหมือนกัน เลยอยากจะให้ถามจากเจ้าตัวทีหลัง ริมุรุได้พูดเช่นนั้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และโยนเรื่องยุ่งยากทั้งหมดไปให้กับมาซาโยคิที่ไม่รู้อะไรด้วยเลย ด้วยเหตุนี้การหารือในวันนี้จึง มีการแชร์เกี่ยวกับการส่งเสริมแผนการดำเนินการฝึกซ้อมอพยพ และกำหนดการเข้าร่วมประชุมสภาครั้งต่อไปของจักรพรรดิองค์ใหม่แห่งจักรวรรดิ ตั้งแต่การประชุมในครั้งนี้ได้จบไป เวลาก็ผ่านไปแล้ว5 เดือน ด้วยความรู้สึกประมาณนี้ ถึงจะมีเรื่องที่ดูผิดคาดนิดหน่อย แต่การเตรียมการก็ดำเนินไปอย่างมั่นคง การประชุมสภาครั้งต่อไป มีกำหนดจัดขึ้นในอินกาเซียในอีก2 สัปดาห์ให้หลัง การพูดคุยปูทางกับพวกมาซาโยคิ และฝ่ายบริหารในสภาไม่มีปัญหาเช่นกัน คาดว่าการเข้าร่วมของจักรวรรดิจะได้รับการอนุมัติ สำหรับประเด็นดังกล่าว ฝากให้เทสทรซาจัดการก็สบายใจได้ การรวมเจตจำนงของมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกันนั้น โดยผิวเผินถือว่าสำเร็จลุล่วง การเตรียมการของกองกำลังจอมมารก็พร้อมถึงที่สุดแล้ว ที่เหลือถ้ากำลังรบศัตรูไม่ทรงพลังจนเหนือความคาดหมายก็ดีอยู่หรอก ในระหว่างที่กำลังคิดเช่นนี้ จู่ๆดีโน่ก็ติดต่อเข้ามา อะดีโน่เองได้ยินไหม เมื่อดีโน่ได้กล่าวแบบนั้นริมุรุก็พูดว่าแน่นอน แล้วมีความเคลื่อนไหวอะไรงั้นเหรอ เพราะไม่ใช่การติดต่อของทุกๆเช้า จึงดูท่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่ผิดแน่ พอได้ยินคำถามของริมุรุดีโน่เองก็บอกว่า ถ้าจะบอกว่ามีก็มีอยู่หรอก เลยติดต่อเอาไว้ก่อน ถึงอย่างนั้นก็มีเยอะเกินไป เลยกุ้มอยู่ว่าจะเริ่มพูดจากตรงไหนก่อนดีน่ะ ทางด้านของดีโน่ก็ยังอยู่ในท่าทางขี้เกียจ ริมุรุก็คิดในใจ โอ้ ถึงจะเป็นวิธีพูดที่ไม่เข้าประเด็นเสียที แต่คงมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ชีวิตประจำวันอันสงบโศกที่อุตส่าห์ได้มานั้น เป็นอันสิ้นสุดลงพร้อมกับการติดต่อของดีโน่นั่นเอง ก็สำหรับบทที่ 2 ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ